เล่านิทาน นิทานการ์ตูน เรื่อง เด็กกตัญญู บ้านเล็ก กลางป่า บ้านไม้เก่าหลังเล็กๆ ตั้งอยู่ข้างภูเขา ครอบครัวของเด็กกตัญญู อายุ สิบสอง ปี อาศัยอยู่กันอย่างพอเพียง พ่อแม่ทำงานรับจ้างตัดไม้ถางป่า และงานก่อสร้าง เด็กกตัญญูมองพ่อแม่ทำงานหนักทุกวัน จึงตั้งใจว่าต้องช่วยเต็มที่ เช้าวันใหม่ที่แสนเหนื่อย แต่เต็มรอยยิ้ม เด็กกตัญญูตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ช่วยแม่หาบน้ำ หุงข้าว และเตรียมอุปกรณ์ให้พ่อไปทำงาน ถึงจะเหนื่อย แต่เขายิ้มเสมอ เพราะรู้ว่าถ้าไม่ช่วยทุกคนจะลำบาก ช่วยพ่อในป่า พ่อพาเด็กกตัญญูเข้าไปในป่า เขาช่วยจัดกิ่งไม้ หาบของ และกวาดพื้นที่ แม้ตัวเล็กแต่ความตั้งใจใหญ่เกินตัว พ่อมองลูกด้วยความภูมิใจ งานก่อสร้างกลางแดดร้อน ช่วงบ่ายเด็กกตัญญูตามพ่อไปไซต์ก่อสร้าง เขาช่วยยกอิฐ หยิบอุปกรณ์ และเก็บเศษวัสดุ เหงื่อไหลเต็มตัว แต่เด็กกตัญญูไม่บ่นสักคำ เพราะเขารู้ว่าถ้าช่วยงานเสร็จเร็ว พ่อแม่จะได้กลับบ้านพักผ่อนเร็วขึ้น ความฝันที่เกือบหลุดลอย เด็กกตัญญูอยากไปโรงเรียนมาก แต่บางวันเขาต้องทำงานจนไม่มีเวลาเรียน แต่เขาก็ฝันเสมอว่าวันหนึ่งจะเรียนเก่งๆ และทำให้ครอบครัวสบายขึ้น เจอคุณครูใจดี วันหนึ่ง ครูเดินผ่านมาเห็นเด็กกตัญญูกำลังทำงานก่อสร้าง ครูประทับใจในความกตัญญูและความขยัน ครูพูดกับเขาว่า ลูกอยากเรียน ครูจะช่วยนะ โอกาสครั้งใหม่ ครูช่วยติดต่อทุนการศึกษาให้เด็กกตัญญู เขาสามารถไปโรงเรียนตอนเช้า และกลับมาช่วยพ่อแม่ตอนบ่ายได้ ชีวิตเริ่มมีความหวังมากขึ้น เด็กกตัญญูตั้งใจเรียน ที่โรงเรียนเด็กกตัญญูตั้งใจเรียนมากกว่าใคร เขานั่งหน้าแถวทุกวัน ทำการบ้านเองตลอด เพราะเขารู้ว่าการเรียนคือประตูเปลี่ยนชีวิตของครอบครัว ภูมิใจของครอบครัว เด็กกตัญญูได้เป็นเด็กเรียนดีของโรงเรียน พ่อแม่ยิ้มด้วยความปลาบปลื้ม แม้ชีวิตยังลำบาก แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความสุข ทำสัญญาของเด็กกตัญญู ยามค่ำคืนใต้แสงดาว เด็กกตัญญูสาบานกับใจว่า โตขึ้นหนูจะทำให้พ่อแม่สบาย จะไม่ให้ต้องทำงานหนักแบบนี้อีก แววตามุ่งมั่นของเขาส่องประกายราวกับแสงดาว นี่คือจุดเริ่มต้นของเด็กชายผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่กว่าอายุ